นี่นามคุณโจรกฤษณะ ไม่เคยร้นพระ ปรนเจ้า
ขออภัยด้วยครับเสียงแห้งไปหน่อยครับ
ทั้งวันวา ก็มีเผา นี่ยอเป็นข่าว โลดโผน ตัวผมเป็นโจร เพราะจำใจ ต้องมาตก บันไดพลอยโจร
ก็ต้องขอประทานอภัยด้วยครับพี่น้อง
เสียงแห้งครับแม่
เมื่อคืนมาแสดงกับแพงเพชรน้ำค้างแรงครับหนาวมากครับอากาศเปลี่ยนแปลง
กูบอกแล้ว
แต่ก็ไม่รอด
ให้กูเป็นพระเอกไม่เชื่อ
และเชิญกุ้งทุ่งมะขามยอง
ร้องแทน
ยัง มีหนูน้องโบนัส พระเอกรุ่นรังยังฝึกหัด หนูเหมือนไม้ดัดเริ่มต้น สงสารพระเอกตาดำๆให้เหมือนศรรามสักคน
น่าปลาบปลื้มใจปีที่แล้วก็มาใช่ไหมล่ะ
เออ
แต่ไม่ทันเล่นฝนเทก่อน ก็ต่างคนต่างกลับบ้าน ปีที่แล้วยันปีนี้มึงเชื่อไหมกูยังหาห้องน้ำไม่เจอเลยเนี่ย
มันต้องมีสิ
กูไม่รู้อยู่ตรงไหนเลย
อยู่ตรงนู้นหรือเปล่าก็เดินไปหลายคนแล้ว
ไม่รู้ว่ากูก็ปวดท้องเต็มที่เลยปวดท้องหนักด้วยปวดท้องเบาด้วยเมื่อเย็นมาถึงอ่ะก็เดินไปข้างหลังเลยนะมีคันคล้องอยู่ใช่ไหมล่ะไอเราก็เดินลงไปแล้วก็ค่อยเลาะลิงเลาะลิงไปแม่งมาเจองูอ่ะ
เออ เออ เฮ้ย จริงอ่ะ
งูเห่าตัวเบ้อเร่อเลยโหนี่รวม3 นิ้วอ่ะ
โอ้โห
แม่งนอนขวางอยู่ก็กูกลัวงูฉกใช่ไหมล่ะ
แล้วทำไง
เอาไม้ไล่ไปจะตีไล่มันแม่งนอนหมอบนิ่ง
ไม่ขยับเลยเหรอ
ไม่ขยับเลย
เออ
ก็เราเอาไม้เขี่ยเขี่ยเขี่ยดูไอ้ห่าเว้ยหรือว่ามันจะตายวะ
เออ
ใช่ไหมไอ้แล้วก็หวังดีกะว่ามันตายเนี่ยก็เลยกะว่าเอาถุงเนี่ยจับมันใส่ถุงเราไปทิ้งกลัวคนอื่นเนี่ยจะมาเหยียบเอาเขี้ยมัน มันมีพิษใช่ไหมล่ะ
เออเป็นพิษ เดี๋ยวตาย
กูตัดสินใจจับแม่งเลยเท่านั้นเลยรู้เลยว่างูอะไร
งูอะไร
ขี้
โหมึง
ไม่รู้ว่าของใครนั่นน่ะริมบ่อเนี่ย
ก็มันมืดมืดมึงก็ไปดูที่สว่าง
ก็ไม่รู้
ขึ้นชูขุนโจรกฤษณะ ไม่ว่าใครก็หวาดกลัวของธรรมดา นะ
เอาเสียงให้มันแข็งแรงเลยลูกพี่
ขึ้นชูขุนโจรกฤษณะ
เออ
ไม่พอแล้วกูจะเสียงจะแตกอยู่ ไม่ว่าไปไหนใครก็หวาดกลัว
ใช่
แต่พักนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะ ไม่ได้ออกปล้นเลยนะ
นี่พอพูดถึงเรื่องปล้น
แต่มีคนสาปแช่งด่าทุกวันเลยอะ
ลูกพี่ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยใช่ไหมเลยเนี่ย
เรื่องอะไรวะ
อ้าวมันมีโจรอยู่กลุ่มหนึ่งเนี่ยเอาชื่อลูกพี่เนี่ยออกแอบอ้างปล้น
จริงเหรอ
ไม่ว่าจะเป็นเด็กเนี่ยคนแก่เนี่ยมันปล้นทั่วไปหมดเลยมันไม่เว้นเลยคนจนคนจนมันปล้นหมดเลย
ความจริงเหรอเนี่ย
แล้วความจริงเนี่ยจะโกหกทำไมล่ะ
ถึงว่าเนี่ยสิมีคนจะ จ้องจะด่าจะฆ่าชกิษณะ
แล้วลูกพี่จะเอาไงดี
เอายังไงอยู่ไม่ได้แล้วไอ้พวกนี้
อยู่ไม่ได้
มันกล้าลองดีกับข้ากฤษณะเพราะฉะนั้น น้องพี่อยู่ที่นี่
เอา
คอยดูสมุนโจรเอาไว้ส่วนเจ้าไปกับเราเอาสมุนโจรกลุ่มนึง ออกไปลาดตระเวนดูให้พวกกลุ่มโจรกลุ่มนี้
ได้
ถ้าพบมันเมื่อไหร่แล้วก็ต้องตายกันไปข้างหนึ่ง
เชิญลูกพี่
มันเป็นใคร ใหญ่ช่างกล้า ใหญ่ช่างกล้า มากระทำ
ไหวไหมลูกพี่
จะออกไปสอนให้มันจำพวกทำชั่ว
กูบอกแล้ว
ก่อนจะไปเจอพวกมันเนี่ยไป
และแล้ว
ไป
หาหมอก่อน กูต้องฉีดยาแล้วล่ะ
ขุนโจรกฤษณะนี่ครับ